ตาย
เบรกก็เบรกเอาแล้ว
ลงนี่เบรกค่ะแม่ มาทางนี้
นั่งขยับไปนั่งป้าจะนั่งด้วยขยับไป เอาเก็บสายขึ้นมา
เก็บสายขึ้น ยัดสองค่ะซ่อนสองตำรวจมาจับ
สายขึ้นมา ตอนสอนตำรวจมาจับแล้ว เอาอยู่แม่
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือควงแขนเยอะแยะไปหมดคนหน้าตาไม่ดีอย่างผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกิน
มันไม่ไป
เอาอยู่แม่อยู่แม่
จะต้องรอในชาตินี้หรือชาติหน้า
อยู่ดัก
โอ้ย
ตอนบ่ายๆถึงจะเจอกับรักแท้หรือต้องรอชีพมาลายคบกับใครใครก็ทิ้งก็ก็เท say goodbye ของตาย
โอ้ยลุกมาขึ้น
โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละทาน
เอานั่งให้มันตรงๆเอาขาลงตรงๆ
โอ้ยนอ
เออเอาขาขาเหยียบนี่ อย่าเบรก
อีหยังล่ะ เอาขาขึ้น โอ้ยติดตกไปไหน
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอ้ายก็ไปหาอ้ายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สน อ้ายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเบื่อนำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ย่างหนีไปเจ็บแต่นอใจอ้ายอยากถอยคืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด
เอ๊ะเราจะตะลูดลงตรงนี้
แค่เลือใจเจ้าของ ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ
<laughs> นี่ไงเอาลง ลงตรงนี้ก็ได้ดิ
ปานเป็น
โอ้ยแล้วขึ้นยังไงอ่ะ
บาเว้าหลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิ
เราไปเล่นอีกเนินนึงมันจะลาบแบบนี้อันนี้
อ๋อ
เคยเจอ
ชันเกินไปเดี๋ยวปากแตก
บะลองกองแกงระนอใจอาย
อันนี้มันชันไป
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
เล่นหิมะกัน หิมะเต็มเลยค่ะ หิมะทั้งนั้นเลย เล่นตะลูดกันนะคะ
ปานเป็นผีบาเว้าหลายกับพ่อเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ
นี่ก็มาโคลิง
มาลองกองแกงแทนอใจอาย
โอ้กินข้าวอิ่ม ไงเขาเล่นกันอยู่
ป้ารัดลองอีกหน่อย
ดู ฮะ ดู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 วิธีเขาเล่น เธอจะลงไหม
Nogen side.
ก็คือ เราก็เบรก นี่คือเบรก ถ้าเราจะหยุดตรงไหนเราก็เบรก <laughs> อ่ะ
เอาปลารัดเล่นก่อน
ป้ารัดเล่นก่อน
พูด
มา
ยาน
ปานเป็นผีบาเว้าหลายก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ
ไปเล ย ระวังชนต้นไม้นะ
มาลองกองแกงแทนอใจอาย
คือลองไปไกล
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมันเอามาแนงมับมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมันเอามาแนงมับมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นผีบาเว้าหลายก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ
เอาใครจะลอง ขี่กับปลายเลย เออ
มาลองกองแกงแต่นอใจอาย
อย่าอย่ามาเบรกแถวนี้เดี๋ยวมันจะพาตีลังกาเอาไปเพกเบรกตรงนู้นปลายทางสุดทางแล้วมันจะชนอะไรมันถึงเบรกตรงนี้ปล่อยไปเลยไม่ต้องเบรกอะไรนะเอาขาขึ้น
เอาไป เอาขาขึ้น
เอาขาขึ้นให้ตรงๆเอาขึ้นทั้งสองขาป้าดึงไว้อยู่
เอาขาขึ้น
เอาขาขึ้นก่อน เอาขาขึ้นก่อนมันไม่ได้ไปยังไม่ไปมันจะไปแบบช้าๆ
มันไม่ได้เป็นไร
เอาขาขึ้นทั้งสองข้าง อย่าเอาขาลงแล้วมันจะพาตีลังกา
ไปเอาขาขึ้น
เอาขาเบรก
บอกให้เอาขาขึ้น
ก็ตัวเองเอาขาไปเบรกอะมันก็เป็นอย่างนั้นสิเห็นเขาเล่นเขาเอาขาขึ้นเขาเอาขาขึ้นแล้วมันก็จะไปแบบชิลเลย
เออ
ก็ไม่ต้องกลัวดิ
โอ้ย
มานี่มาขี่กับป้า ขึ้นทั้งสองข้างเอาขึ้นขึ้นป้าเบรกไว้อยู่
เอาขาขึ้น
เอาขึ้นก่อนขาขึ้น เอายัง ห้ามเอาขาลงนะถ้าเราเอาขาลงเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เลย
<laughs> ลงก่อน เอาขาขึ้น <laughs> ไปแล้วเอาขาขึ้นเลย
ก็เล่นในเสียขาขึ้น
อะ
ลองแต่แล้ว อ่ะไกลๆ จะไป
จะลองอีกไหม
อยากลองอีกแต่ไม่อยาก
<laughs> เห็นน้องเขาไหมน่ะ น้องน่ะ <laughs>
เอ อย่าน ย่านก็เลยลงไปข้างล่าง มันจังบ่เลี้ยวเพิ่นว่าถ้าอยู่ตรงนี้เพิ่นย่าน โอ้
เมื่อวานนี่เนินใหญ่กว่านี้อีกแล้วแบบ
เหรอ
โอ้ยหัวดีมากเลยอะ
โอ้ยสนุกเลยนะ ไปนิดเดียว เอาขาขึ้น
เรามองอย่างนี้มันไม่น่ากลัว แต่ถ้าเราไปนั่งจริงมันแบบเสียวเว้ย
อืม อุ้ยคนเยอะขึ้นนะคะ โอ้อันนี้แห้งกันตะกักเขายี่
อันนั้นมันจะนั่งง่ายไหม
เออ มาดูครับ
ถ้าแบบเก่าๆแบบโบราณรุ่นโบราณมันก็จะเป็นไม้
อุ้ยเรายังไปคัก
อันนั้นเล่นดีกว่าอีก
เออ แต่แต่ว่าอันนี้โอเค
ว้าตาย
อะไรว่าเลี้ยวมาที่อะไร
มันมันมันก็บ่เจ็บดอกเพราะเสื้อผ้าที่เราใส่มัน
ชวน ใช่ ขนาดแค่นั้นกันเนี่ย ไปลบแม่ลูก
กระยานเนี่ยนะ
ญาติญาติ
เข่าเราเนี่ยนะหัวงอกแล้วนะ
กูว่าอะไร
เอานะคะคุณเต่าก็จะลองเล่น ระวังไปตำอีกหน่อยๆนะอย่าเปล่า ที่ไปตำลูกเขา เราวันนี้เราก็จะมาย้อนอายุ เราลืมไปเลย เอาไปเลยละ ไปได้
ไปไกลจัง
ไกลดีมันสนุกมันมันนะสปาย
ทำไมไปไกลมากกว่าบ้านลัดน่ะ อ้าว
เอาเบรกเบรก
ไปถึงต้นไม้
กูว่าอะไร
เอานะ
อินทุ
ไป ตาย
กูว่าอะไร แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้ามาคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวสกลนครด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย